พี่กาพี่กา
สวัสดีค่ะ พิซซ่าเวียดนามค่ะ
พิซซ่าเวียดนามเอาชุดหนึ่งครับ
ค่ะ หนึ่งนะคะ
ครับ
ของเราก็จะมีเป็นไก่ยอค่ะ ปูอัดค่ะ นะคะ เกรงแล้ว
อันนี้อะไรครับ
อันนี้เป็นไก่บดค่ะ มีแฮมไก่ มีไส้กรอกไก่
ชุดเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทค่ะ ถ้าเพิ่มชีสก็เป็นหกสิบค่ะ
เอาเพิ่มชีสได้ไหม
ลูกค้า ได้ค่ะ แล้วก็จะใส่ไข่ค่ะ ต้นหอมกุ้งแห้งด้วยค่ะ
พี่ของเวียดนามไหม
เออคนไทยค่ะ
ของไทย
แต่ว่าเราดูใน YouTube
คุณ
ที่เขาขายกันก็เลย
อ๋อ
ลองทำ
อันนี้ก็เป็นพิซซ่าเวียดนามไทยสไตล์
ใช่ค่ะ
<laughs> อ๋อเราใช้ถ่านนะ
ใช้ถ่านค่ะ ใช้เป็นเตาถ่าน ของเวียดนามแท้ก็เป็นถ่านเหมือนกัน
นี่ผ่านทำทำจากข้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ น่าจะแป้งข้าวเหนียว
แป้งข้าวเหนียวใช่
ใส่ซอสพริก ลูกค้าไม่ชอบเผ็ด เราก็ไม่ใส่ซอสพริกค่ะ
อ๋อกินเผ็ดได้ครับ
ค่ะ ลูกค้าบอกได้ค่ะ ใส่อะไรไม่ใส่อะไร เป็นมายองเนสค่ะ แล้วก็ออริกาโน่ค่ะ
ปกติมีเนื้อหรือทะเลอะไรไหม
เมื่อวานนี้เรามีทะเลค่ะ วันนี้ไม่มีค่ะ วันนี้ของราคาขยับขึ้นมากไหมคะ สู้ไม่ไหว
ทะเลขายเท่าไหร่ครับ
ทะเลขายหกสิบค่ะ
หกสิบ
ค่ะ
อ๋อ
แม่ค้าอยากเอามานะทะเล แต่ว่าราคามันมันสูงแล้วพอเราเราคิดแพงมันก็ไม่ได้แล้วแม่ค้าให้เยอะ
อ๋อ
อยากให้ทานตอน เอ่อ ยังยังยังมีความอุ่นๆนะคะ ร้อนนะคะ
ครับ
ระวังเวลาตอนทาน อืม พี่ไปถามมาเจ็ดร้อย ขอบคุณนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
嗯，看一下这个是越南煎饼，哇，它的煎饼已经，因为它这个面饼是啊、呃、米做的，所以刚才很黏啊，直接粘在那个盒子上了。跟中国的那个煎饼果子还有点不太一样，它不仅脆脆的，还有一点黏黏的感觉，就是感觉有点纸张的弹力，味道超级浓郁的，来试试看。